สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาพบกับคุณครูณัชชารัตน์อีกแล้วนะคะ เราจะมาเรียนในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้สระอิสระอี นี่ค่ะ รูปร่างหน้าตาสระอิเป็นแบบนี้นะลูกนะ ต่อไปค่ะสระอี เหมือนสระอิแต่ว่ามีขีดเพิ่มมาหนึ่งขีดนะคะ ต่อไปค่ะคำถามชวนคิดสระอิสระอีออกเสียงแตกต่างกันอย่างไรนะ มีใครรู้ไหมเอ่ยสระอิสระอี นักเรียนลองออกเสียงอิ กับอีดูสิคะ อิ อี รู้หรือยังว่าต่างกันอย่างไรอ่าใครรู้แล้ว รู้แล้วบอกคุณครูได้ไหมอ่าสระอิจะออกเสียงสั้น สระอีจะออกเสียงยาวอ่าคำถามชวนคิด อีกหนึ่งข้อนะคะ สระอิ สระอีเขียนอย่างไรและวางอยู่ตรงไหนของพยัญชนะ อ่าเราไปดูซิว่าสระอิสระอีเขียนแบบไหนและวางอยู่ตรงไหนของพยัญชนะ นี่ค่ะสระอิ เขียน แบบนี้ตามรอยปะเลยนะคะ แล้วก็สระอิเป็นสระเสียงสั้นวางอยู่ข้างบนพยัญชนะ ต่อไปสระอี อ่าสระอีเป็นสระเสียง ยาวแล้วก็วางอยู่บนพยัญชนะเหมือนกันนะคะ ต่อไปเรามาเล่นเกมกันดีกว่าอ่าเกมนี้เกมอะไรนะ อ่ามาเล่นเกมทายคำกันดีกว่าว่า รูปนี้คือรูปอะไร รูปเจ้าจ๋อ เจ้าจ๋อตัวนี้จะต้องเป็นอะไรคะ เป็นลิงนั่นเองอ่า เจ้าจ๋อตัวนี้คือลิงจักจักจักจริงๆอ่ะเรามาฝึกอ่านกันดีกว่าเนาะ ฝึกอ่านสะกดนะคะ เดี๋ยวนักเรียนออกเสียงตามคุณครูนะคะ ลอ อิ งอ ลิง ลอ อิ งอ ลิง อ่ามาดูรูปภาพต่อไป อันนี้รูปอะไรอ่ะ เป็นสัตว์ที่ดุร้าย แต่พอมองดูจากรูปแล้วไม่น่าดุร้ายเลยนะ หน้าตายิ้มแย้มมาก อ่ามีคำใบ้มาให้ด้วยคำว่าโต นักเรียนคิดว่าสัตว์ ตัวนี้เป็นสัตว์อะไรคะ สิงโตนั่นเองอ่าก่อนอื่นเรามาฝึกสะกด กันดีกว่าออกเสียงตามคุณครูนะคะ สอ อิ งอ สิง ตอ โอ โต สิงโต อีกหนึ่งรอบนะคะ สอ อิ งอ สิง ตอ โอ โต สิงโต ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นดอกไม้ อ่าเอามาร้อยมาลัย ดอกอะไรเอ่ย มีกลิ่นหอมด้วย อ่ามีคำใบ้มาให้เป็นคำว่ามะ นักเรียนว่ามันจะเป็นดอกอะไรคะ อ่ามะลินั่นเอง ดอกไม้ ดอกนี้คือดอกมะลินะคะ เรามาฝึกสะกดพร้อมกันค่ะ พูดตามคุณครูนะคะ มออะมะ ลออิลิ มะลิ อีกหนึ่งรอบค่ะ มออะมะ ลออิลิ มะลิ ต่อไปค่ะ นี่ เป็นรูปสัตว์ หน้าตาดุร้ายหรือเปล่าหรือน่ารักนะคะ รูปนี้เป็นน้องหมาหรือพี่หมีอ่าเราไปดูเฉลยกันดีกว่า เป็นพี่หมีนั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยวนักเรียนมาฝึกสะกดพร้อมคุณครูนะคะ ออกเสียงตามคุณครูนะ หอ มอ อี หมี หอ มอ อี หมี ต่อไปค่ะ นี่ อันนี้เหมือนลิงเลยแต่ไม่ใช่ลิง เป็นอะไรคะ มีคำใบ้มาให้คำว่าชะ ชะอะไร ชะ นี ชะนีนะคะ สัตว์รูปนี้เป็นชะนี มาฝึกสะกดพร้อมคุณครู ออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ ชออะชะ นออีนี ชะนี อีกหนึ่งรอบค่ะ ชออะชะ นออีนี ชะนี ต่อไปรูปสุดท้ายแล้ว รูปนี้ครูคิดว่าต้องมีทุกบ้าน นะคะ เอาไว้ เอาไว้ครอบอาหารป้องกันแมลงวันไม่ให้ไปตอมใช่ไหม อันนี้มีคำใบ้มาให้คำว่าฝา ฝาอะไรคะ ฝาอะไรลูก ฝาชี อ่า ฝาชี มาฝึกอ่านสะกดพร้อมครูนะคะ ฝอ อา ฝา ชอ อี ชี ฝา ชี อีกหนึ่งรอบ ฝอ อา ฝา ชอ อี ชี ฝาชี ต่อไปค่ะ นี่สรุปบทเรียนอ่าสระอีเป็นสระเสียง สั้น วางอยู่บนพยัญชนะ สระอีเป็นสระเสียงยาว วางอยู่บนพยัญชนะเหมือนกัน ต่อไป เป็นใบงานนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานที่เจ็ดเรื่องฝึกทักษะการเขียนรูปสระ นะ จะมีให้นักเรียนฝึกเขียนสระอิกับสระอี แล้วก็เขียนแจกลูกคำนะคะ คำที่มีสระอิกับสระอี มีอยู่สองหน้าด้วยกันสองแผ่นด้วยกันนะคะ ต่อไปบทเรียนครั้งต่อไปเราจะเรียนเรื่องคู่หูสระอึสระอือ นะ แล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมให้นักเรียนเตรียมใบงานที่แปดเรื่อง เขียนคำสระอึสระอือสำหรับวันนี้สระอิสระอีก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ครูหวังว่านักเรียนจะตั้งใจทำใบงานของครูนะคะ แล้วก็ในคลิปหน้าก็ขอให้ตั้งใจฟังคุณครูแบบนี้อีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย